สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึง การสรุปว่าการทำสมดุลมวลสารและพลังงานเป็นอย่างไร อย่างที่ เราคุยกันสัปดาห์ที่แล้วว่าลงทำมวลสารและพลังงานเนี่ย มันมีสมการ ที่ใช้ สำหรับสัปดาห์ที่แล้วสมการที่ใช้เนี่ยก็คือว่ามีสะสม เท่ากับเข้า บวกด้วยเกิดขึ้น ลบ ออก แล้วก็ ลบ ใช้ไป นะคะ แล้วคราวที่แล้วเราก็บอกว่าถ้ามันเป็น steady state ตัวสะสมเนี่ยมันจะถือว่าเป็นศูนย์ทำให้เป็นเข้าบวกเกิดขึ้น เท่ากับออกบวกใช้ไป แล้วเราก็จะใช้สมการเนี้ยในการคำนวณต่อไป สมการที่ใช้ดุลมวลสารและพลังงานเนี่ย มันก็จะใช้ในทั้งสมการดุลมวลสาร ใช้ในการดุลพลังงาน ซึ่งเราจะเรียนกันในหลังมิดเทอม แล้วก็ อัตราการไหลเชิงมวลของสารป้อน จำนวนสายผลิตภัณฑ์ จะต้องเอามาคำนึงถึงในการทำดุลมวลสารและพลังงาน สิ่งที่คุณจะต้องรู้ต่อไปก็คือ คุณก็ต้องรู้สมบัติทางกายภาพและกฎของฟิสิกส์ เช่น เวลาที่แปลงของอัตราการไหลเชิงปริมาตร ให้ไปเป็นอัตราการไหลเชิงมวล คุณก็จะต้องมีการรู้ตัวความหนาแน่นเข้ามาเกี่ยวข้อง ซึ่งความหนาแน่นเนี่ยก็จะเป็นสมบัติเชิงกายภาพ นะคะ หรือว่าเช่น รู้ก๊าซ PV เท่ากับ nRT หรือ P จุด V PV จุดเท่ากับ N จุด RT ก็คืออัตราการไหลเชิงโมลของก๊าซที่เข้าไปในระบบ มันจะสัมพันธ์โดยตรงกับอัตราการไหลเชิงปริมาตรของก๊าซที่เข้ามาในระบบ แบบนี้นะคะ แล้วก็เราก็ต้องรู้ข้อจำกัดและลักษณะทางกายภาพของมัน เราก็จะต้องรู้ว่า mass fraction ทุกตัวรวมกันต้องมีค่าเท่ากับ 1 mole fraction รวมกันของทุกตัวต้องมีค่าเท่ากับ 1 อันนี้เป็นสิ่งที่จะต้อง รู้และเอามาใช้ คราวนี้เราจะทำอย่างไร อันนี้เป็นสิ่งที่เราทำกันไปแล้วตัวอย่างสัปดาห์ที่แล้วขอเลื่อนนะคะ ส่วน สัปดาห์นี้ เราก็จะมี ตัวกระบวนการที่มากกว่า 1 หน่วย การทำงาน นะคะ ที่เป็นมากกว่า 1 หน่วยการทำงาน เพราะว่ามันจะมี unit แต่ละ unit มาต่อกัน มีโอกาสที่จะมี ตัว เข้าหลายตัว ออกมากกว่า 1 ตัว ยกตัวอย่างเช่น ตัวอย่าง 4.3 นี้มีโจทย์ให้ผังกระบวนการผลิตมาตามรูปนี้ด้านล่าง คุณจะเห็นว่า unit เนี่ยมันมีทั้ง unit ที่ 1 และก็ unit ที่ 2 unit ที่ 1 แล้วก็ unit ที่ 2 ที่นี่นะคะ มีขาเข้า 2 ด้าน ขาเข้า 2 ด้านก็คือมีขาเข้าด้านนี้ที่เขียนว่า 800 กรัมต่อวินาที มีขาเข้าด้านนี้คือที่ 200 กรัมของ C ต่อวินาที ในนี้ถ้าคุณดูทั้งหมดคุณจะเห็นว่ามีสาร A นะ มีสาร B แล้วก็มีสาร C เพราะฉะนั้นเนี่ยสารที่เกี่ยวข้องในระบบมีคือ A มี B และมี C ในสายป้อนเข้าสายนี้ คุณจะเห็นว่ามีสายป้อนเข้าแค่ A และ B เท่านั้น โดยที่ อัตราการไหลเชิงมวลรวมของสายนี้คือ 800 กรัมต่อวินาที เข้า unit ที่ 1 ไม่ต้องสนใจว่า unit นี้มันเป็นอะไร รู้ว่ามีการออก 100 กรัมของสาร A เท่านั้นต่อวินาที พอผ่านไปปุ๊บ ตรงนี้ จะมีสาร C ไหลเข้า 200 กรัม ต่อวินาที เอามาผสมกันนี่เป็นจุดผสม แล้ววิ่งเข้า unit ที่ 2 unit ที่ 2 เนี่ย ออกมา ด้วยอัตราการไหล m 3 กรัมต่อวินาที ซึ่งตรงที่ออกมาด้านนี้มันมีทั้ง A มีทั้ง B แล้วก็มีทั้ง C ในขณะที่ตัวที่ออกไปที่ขวาสุดเนี่ย 475 กรัมต่อวินาที เราจะไม่รู้เลยว่า มันประกอบด้วยอะไรบ้าง ตอนตั้งต้นเราก็ต้องตั้งต้นก่อนเลยว่าไอ้ 475 กรัมต่อวินาทีเนี่ย มันออกทั้ง A ทั้ง B ทั้ง C แล้วเราถึงค่อยมาคำนวณว่า A ออกเท่าไหร่ B ออกเท่าไหร่ C ออกเท่าไหร่ ถ้าเรายังไม่รู้เราบอกว่าอันเนี้ยยังไม่สนว่ามันเป็นกี่หน่วยการทำงานทั้งหมด เราจะใช้ความรู้ของเราเฉพาะที่เรียนกันมาแล้ว ถ้าเราดูเฉพาะหน่วยนี้ ถ้าเราดูเฉพาะหน่วยนี้ ถ้าดูเฉพาะหน่วยนี้เราสามารถใช้ความรู้ที่เราเรียนกันมาสัปดาห์ที่แล้ว สามารถคำนวณ M1 ได้นะคะคำนวณ M1 ได้อย่างไร อันนี้คือทบทวนของสัปดาห์ที่แล้วก่อน เรารู้ว่า mass fraction ของ A ด้านนี้ คือ 0.2 กรัม A ต่อกรัมทั้งหมด เพราะฉะนั้นเราจะสามารถคำนวณ mass ของมันตรงนี้ได้ mass คืออะไรนะ คือ mass fraction 0.2 คูณด้วยตัว total flow คือ 800 เพราะฉะนั้นในสาร A ตัวนี้ 0.2 คูณ 800 มีค่าเท่ากับ 160 กรัม A ต่อวินาที คราวนี้ตัว B บ้าง B ไม่ต้องคำนวณมาก ไม่ต้องคำนวณ 0. อันนี้อาจารย์ว่าโจทย์ผิดนะ เพราะเวลาสาย B เข้าเนี่ย มันไม่ควรจะเป็น 0.08 แต่ตัวนี้มันควรจะเป็น 0.800 นะคะ เพราะว่ามันต้องบวกกันให้ได้ 100 บวกกันให้ได้ 1.00 ดังนั้น B ที่เข้าเนี่ย เราจะเอาจุด8คูณด้วย 800 ก็ได้ หรือเราจะเอา 800 ที่มีลบด้วย 160 ที่เราคำนวณได้ก็ได้ เพราะว่าจากที่บอกว่า XA บวก XB มีค่าเท่ากับ 1 เสมอ และอัตราการไหลของ A เข้าบวกอัตราการไหลของ B เข้าต้องมีค่าเท่ากับอัตราการไหลเข้า total นะคะ เราจะอาศัย 2 ตัวนี้มาเป็นตัวคำนวณ ทำให้ B เข้าตรงนี้จะมีค่าเท่ากับ 640 กรัมของ B ต่อวินาที พอรู้ตรงนี้ปุ๊บ อันนี้คือเข้า เราใช้สมการก็คือเข้าเท่ากับออกนะคะ เพราะว่าไม่เกิดปฏิกิริยา assume ให้มันเป็น steady state พอบอกเข้าเท่ากับออก คุณจะเห็นว่าเข้ามี 2 ทาง เอาแค่ว่า total เข้า ด้านนี้คือทำ total balance นะ เข้าก็คือ 800 กรัมต่อวินาที ออก 2 ด้าน ออกด้านหนึ่งคือเรายังไม่ต้องสนใจพอ total เราไม่ได้สนใจว่าสารอะไร 800 กรัมต่อวินาทีบวกด้วย M1 เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็จะได้ว่า จากอันนี้ M1 ของคุณจะมีค่าเท่ากับ 800 ลบ 100 ก็คือ 700 กรัมต่อวินาที คุณจะได้ M1 ออกมานะคะ แล้ว M1 เนี่ยมันประกอบด้วยสารอะไรบ้าง M1 ประกอบด้วยสารอะไรบ้าง เราก็จะมาใช้ balance ของ A พอ A balance เข้าเท่ากับออก A เข้ามาเท่าไหร่ A เข้ามา 160 กรัม A ต่อวินาที ออกมีออกขาออกก็คือ 100 กรัม A ต่อวินาที บวกด้วยออกใน M3 เพราะฉะนั้นคือออกใน M3 เราก็จะได้ว่า ออกขอโทษต้องบอกว่าเนี่ยออกใน M1 เนาะออกใน M1 ก็จะมีค่าเท่ากับ 160 ลบ 100 แปลว่าใน M1 เนี่ยจะมี A อยู่ 60 กรัม A ต่อวินาที แล้วที่เหลือมันก็จะเป็น B อันนี้คือใช้ความรู้เดิมมาคำนวณเฉพาะ M1 แต่ว่าถ้ามันอยู่ยาวมากๆ หาว่าแล้วออกใน 475 กรัมต่อวินาทีเนี่ย มันหา M3 ว่าออกเท่าไหร่ก่อน แล้วค่อยมาหาองค์ประกอบใน 475 เราสามารถทำได้อย่างนี้ค่ะ ถ้ามันมี unit ต่อกันอย่างนี้ แล้วเราจะหาว่า M3 มีค่าเท่าไหร่ เรายังไม่สนใจ M1 และ M2 สิ่งที่เราทำก็คือเราต้องวาดผ้าคลุม ผ้าคลุมนี้เราจะตัดตัวนี้ออก ไม่สนใจมันเลย เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจะเห็นก็คือ ตรงส่วนของ 800 กรัมต่อวินาทีเข้า 100 กรัมต่อวินาทีออก 200 กรัมต่อวินาทีเข้า แล้วก็มี 475 กรัมต่อวินาทีออก แล้วก็มี M3 กรัมต่อวินาทีออกเช่นกัน 1 2 3 4 5 5 ตัวนะคะ เราก็เอามาใส่ที่นี่ ตรงกลางไม่ต้องสนใจ คุณก็จะเห็นว่ามันมี 800 กรัมต่อวินาที 200 กรัมต่อวินาทีที่รูปบนเนี่ยมาจากด้านนี้ 100 กรัม M3 แล้วก็ 475 เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณทำ total balance หา M3 มันก็จะง่ายมากเลย มันคืออะไร เข้าเท่ากับออก เข้ากี่ด้าน เข้ามีเข้า 800 มีเข้า 200 ออกมี 3 อัน 100 บวก 475 แล้วก็บวกด้วย M3 คุณก็จะคำนวณ M3 ได้ทันทีเลยจาก 1,000 ลบ 100 แล้วก็ลบ 475 ถ้าอาจารย์คิดเลขในใจไม่ผิด มันก็คือ 425 กรัมต่อวินาที ซึ่ง M3 ที่เป็น 425 กรัมต่อวินาทียังไม่ได้บอกองค์ประกอบนะคะ ว่ามันมี A อยู่กี่ตัว B อยู่กี่ตัว C อยู่เท่าไหร่ แต่ถ้ากลับขึ้นไปมองโจทย์ คุณจะเห็นว่า M3 เนี่ยเขาบอกองค์ประกอบเป็นตัว mass fraction ให้เรียบร้อยแล้ว ซึ่งตรงนี้มันจะต้องรวมกันได้เท่ากับ 1 mass fraction รวมกันได้เท่ากับ 1 คุณก็จะหาว่าแต่ละตัวมันมีค่าเท่าไหร่ได้นะคะ อันนี้คุณก็จะเห็นเนาะว่าอัตราการไหลเชิงมวลขาเข้า อย่างที่อาจารย์คิดในใจเมื่อกี้ตัวเลขเหมือนกันเลย คือ M3 ได้ 425 กรัมต่อวินาที คราวนี้มาดูสารแต่ละตัวบ้าง ยกตัวอย่างเช่นองค์ประกอบของสาร C ขออนุญาตย้อนมา และค่ะขอลบ องค์ประกอบของสาร C ทำ C balance เมื่อกี้ตรงนี้เรารู้แล้วว่า M3 คือ 475 กรัมต่อวินาที คราวนี้มาทำ C balance บ้าง อาจารย์ต้องขอดูเข้า เท่ากับออก สาร C ตรงที่ 800 ไม่มี C เลย เป็น 0 มีเข้าตัวที่ 2 มี 200 เข้า C ล้วนๆ เป็นเท่านี้ นี่คือเข้า ขาออก 100 ที่ออกไม่มี C เลย เป็น 0 ขาออกตัวที่ด้านล่าง M3 M3 คือ 475 ออกด้วย fraction คือเท่ากับ 0.430 แล้วก็ออกตัวสุดท้ายคือ 475 ซึ่งเราไม่รู้ fraction ของ C นะคะ คุณก็จะได้ว่าจากอันข้างบนนะคะ คุณก็ได้ว่า 200 เท่ากับ 475 คูณ 4 475 คูณ 0.43 แล้วก็บวกด้วย 475 xc นะคะ คุณจะคำนวณ xc ออกมาได้ จะได้ xc ออกมาเนี่ย เท่ากับ 0.036 กรัม C ต่อกรัมนะคะ 0.634 0.036 กรัม C ต่อกรัม คุณก็จะได้องค์ประกอบในสายนี้ สายที่ออกมาตรงนี้ แล้วถ้าเป็นตัวอื่นบ้างล่ะ มายกตัวอย่างดูของ A balance ถ้าเป็น A balance ก็ยังคงเข้าและเท่ากับออก A balance เนี่ยขาเข้าของ 800 กรัมเนี่ยเข้ามา 0.2 ขาเข้าตรงที่ 200 เนี่ยไม่เข้าเลยเป็น 0 ขา 100 คือออกเนี่ยออก A อย่างเดียว เพราะฉะนั้น mass fraction จะเป็น 1 แล้วขาออกของด้าน M3 ที่เราคำนวณได้ 475 กรัมต่อวินาที มันออกเท่ากับ 0.012 ดังนั้น แล้วออกตรงขาออก 475 เนี่ย ก็มีค่าเท่ากับให้เป็น XA คุณก็จะสามารถคำนวณออกมาได้ คำนวณเราก็จะเปลี่ยนตรงนี้ เปลี่ยนตรงนี้ออกไป เปลี่ยนตรงนี้ออกไป ตรงนี้ก็จะกลายเป็น 160 ด้านนี้เป็น 475 คูณ 0.012 ในขณะตรงนี้ 475 คูณ XA คุณก็จะคำนวณ XA ออกมาได้ เหลือ XB ที่คุณลองคำนวณดู จะใช้วิธีเดียวกันนะคะ